เรามาดูต่อนะครับปฏิกิริยาการแตกโมเลกุลนะฮะอ่าก็จะมีหลากหลายนะครับที่อธิบายไปคราวที่แล้วนะครับแต่ที่เกี่ยวข้องที่เป็นปฏิกิริยาเคมีนะฮะหลักๆเนี่ยนอกจากแอนไอออนแคดไอออนนะฮะก็จะมีรัดิคอรนะที่เป็นาการแตกโมเลกุลของพันธะเคมีนะครับเรามาดูกันนะครับปฏิกิริยาแบบ ไลติคอร์เรียคชันเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลักๆนะฮะที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมีพวกิยาการเกิดโพลิเมอร์ใช่ไหมครับเช่นพวก chain reaction นะครับพวก chain reaction แล้วก็เข <c oughs> าเรียก initiate In นะครับ initiation นะฮะ i n i ินิเชชันเรียคชันก็คือการเกิด ตัวรัติคอก่อนนะครับแล้วก็ช่วงการแผ่ขยายเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่า propagation นะครับ propagation reaction นะครับก็เกิดปริยาซ้ำไปเรื่อยๆจนกลายเป็นโพลิเมอร์นะครับแล้วก็จะมีะเรื่องของการแทนที่นะครับเขาเรียกเขาเรียกว่า substitution ใช่ไหมครับ substitution นะฮะแต่ว่าจะเป็นตัวร a d ิค a l นะครับ radical substitution substitution อันสุดท้ายก็หยุดปฏิกิยาก็คือปฏิกิยาเกิดการสิ้นสุดลงนะครเขาก็จะเรียกว่า termination นะครับ termination step นะครับเนี่นะเวลามันเกิดนะหลักๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด5อันนะครับในช่วงของการเกิด initiation นะครับ มันเช่นตัวาการเกิดครั้งแรกนะฮะเขาเรียกว่า i า i ิเ t ชันของร a d i ด a l ขเนี่ยนะครับก็จะต้องมีปัจจัยที่มาทำให้มันเกิดการแตกพันธะนะครับเช่น A กับ B เนะี่ยมีการแตกพันธะเป็นแบบ radical ร a d i ด a l ลักษณะอย่างนี้นะเช่นอาจจะใช้ความร้อนนะครับหรือว่าใช้แสงก็ได้ ช้แสงก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเกิดการแตกพันทะได้ราดเข้าออกมาเนี่ยตัวนี้ก็คือ i n i t i a i a t i o n นะครับหลังจากนั้นก็ propagation ก็คือเกิดการเกิดปฏิกิริยาใช่ไหมครับ propagation เกิดปฏิกิริยาไปเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้แหละก็คือ,อตัว i n i t i a i a t i o n step ที่ได้รายด้เเนี่ยก็จะมาทำปฏิกิริยาต่อนะครับ เช่น a radical เนี่ยก็จะไปทำกับ c นะ c นะฮะก็เกิดปฏิกิริยานะฮะเนี่ยตัวนี้ก็จะได้ a ต่อกับ c เป็น product แล้วก็บวกกับ d radical เกิดขึ้นนะ,ะก็จะมี radical ใหม่เกิดขึ้นมานะครับช่วงเนี้ยอ่า d radical นะครับก็จะไปทำปฏิกิิรยากับสารตัวอื่นต่อเนี่ยเท่าทำปฏิกิิรยาต่อนะครับ ่าก็จะได้ดีต่อกับ e แล้วก็บวก f radical คอเห็น,นะฮะจะสังเกตว่ามันจะเกิด radical ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ก็ไปเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าพัฟ a ฟกชั่นเกิดไปเรื่อยๆจึงต้องมีสเตปเทอร์มินเอชั่นนะครับมีสเตปเทอร์มินเอชั่นอ่าเทอร์มินเอชชั่นสเตปนะครับก็คือจะหยุดมันหยุดมันก็ f radical ที่เกิดขึ้นก็มาทำริยายกับ G และดีข้อที่เราสร้างขึ้นมานะะนก็เข้าทางบริกากันก็ได้ F G เนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่า termination นะฮะหลักๆก็จะมีอยู่3ตัวนะครับมี initiation propagation แล้วก็ termination นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ก็ดูซ้ำได้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับ initiation phase initiation phase เนี่ยนะในช่วง initiation เนี่ยมันก็จะมี สารหลายตัวนะครับที่เหมาะที่จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเช่นครูยกตัวอย่างนะฮะครูยกตัวอย่างนะครับอ่าเรี t นเรียนนี้เชี่ช่นนะฮะอเฟสนะครับ,นะรบจุดเริ่มต้นของมันมีอะไรบ้างนะยกตัวอย่างเช่นครูใช้คอรีนนะฮะอ่าเช่นะเอาคอรีนมาฉายแสงนะฮะหรือ ใช้ความร้อนก็ได้นะครับมันจะเกิดการแตกตัวตัวของคลอรินนะครับก็จะได้2 Cl อลบสองซีเอลแรดิคลนะฮะหรือเราจะใช้อะตอมที่มีอิเล็กโตรเน็กซ์เตอวิตี้สูงๆนอกจากคลอรินแล้วก็เป็นหมู่7ก็ได้หรือเราจะใช้พวกเปอร์ออกไซด์เงี Pre ้ยเปอร์ออกไซด์ก็แตกได้ง่ายตัวนี้ก็คืออินิชิเอชั่น สารที่อยู่ในกลุ่มของ initiator ที่จะมาสร้างพวก radical นะครับตอนนี้ก็ใช้ h ีทหรือว่าใช้แสงก็ได้นะครับเนี่เยเหนะ็นไหมก็จะได้2 ro radical เห็นไหมฮะเราก็จะได้ reactor ได้ได้ตัวเริ่มต้นออกมานะครับหรือบางทีเนี่ยในปฏิิยาเคมีที่ใช้ในการสังเคราะห์ ที่เป็นแอดวานซ์หน่อยเนี่ยนะครับจะมีตัวที่เราคุ้นเคยในการสร้างอินิเชชันเฟสขึ้นมาเนี่ย N นะครับเช่นตัวเอ็นเอ็นโ c รโม i ั i ซินนะครับ s ั c ซิน i า i d นะครับเขาจะใช้ชื่อย่อมันว่า nbs nbs นะครับ NBS สูตรเป็นยังไงสูตรเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นอย่างนี้คอนโเนะฮะเป็นสารที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเจ n เน a เรตแรดิคอลได้ง่ายนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า NBS นะฮะเวลาเราฉายแสงนะครับหรือให้ความร้อนหรือให้ความร้อนเนี่ยนะครับมันจะเกิดการแตกตัวนะฮะ ระหว่างปันธะ N กับ B นี้ได้ง่ายง่ายมากๆนะครับมันก็จะได nbs radical เนี่อได้ N B S radical ดอนี่นะแล้วก็บวกกับ B R อารไรดิคอ,อเห็นไหมฮะตัวนี้ก็พร้อมนะฮะที่จะไปเกิดปฏิกิยาในาเขาเรียกว่าใน propagation step นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็จะนำเข้าสู่ propagation phase propagation น phase ะนะครับอ่าเดี๋ยวมาหน้าถัดไปนะครับอ่ามาดูนะฮะเลื่อนลงมานะฮะอ่เรามาดูนะฮะ propagation พิยาแพร์ขยายนะครับ phase นะครับอ่าหลังจากที่เราได้รากที่ขออ,อมาเช่นกูใช้คำว่า x radical ก็เข้าทำปฏิกิิรยาต่อนะครับเข้าทำปฏิยาต่อเช่น ทำปยากับแอลเคนนะครับทำยากับแอลเคนนี่นะเขียนสเตโรเขียนสเตโรเคมีมันด้วยนะครับปนี่นี่อ่าร์นะครับแล้วก็อ่านะฮะอ่ะก็จะเกิดปฏิกิริยาต่อนะครับตัวนี้ก็จะมาจับจับนะครับไฮโดรเจนนะฮะตัวนี้ก็แตกพันธะมาอย่างนี้นะฮะอ่าก็จะได้ x h บวก c r radical เห็นไหมฮะนี่เนี่ยเห็นไหมฮะเราจะได้ radical อ,อีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาที่พร้อมจะไปทำปฏิกิยาต่อฮะถ้าเป็นอัลเคนนะครับแต่ถ้าเป็นอัล e n นเป็นอัล e n นล่ะก็เกิดได้เช่นกันนะครับ แอลกีนเนี่ยก็จะชอบเกิดโพลิเมอไรเซชันนะฮะเกิดโพลิเมอไรเซชันได้นี่ดูนะฮะดูแอลกีนอาร์านะฮะเส้นทึบเส้นทึบน,บนี่โอเคโอเคนะฮะอ่ะก็จับตรงไหนนะครับก็นี่เลยเข้าที่พันธะคู่เลย แล้วก็ตอนนี้ก็แตกออกมาก็จะได้ c x เอ้าใ่ไหมฮะลบ x แล้วก็ c นธะเดียวและที่ข้อเกิดนะตำแหน่งนี้ a นะครับแล้วก็าตัวนี้ก็ a นะครับนี่นะ ก็ได้แล้วที่ก็อีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาสีเหลืองๆนี้เห็นนะฮะอ่ะตัวนี้ก็คืออ่าตัว Propagation Phase นะครับอ่าต่อไปก็ Termination นะครับ Termination อ่า Termination อ่า Change Termination นะครับอืม อ่าเช่นนะครับเวลาเราเช่นมันเกิดเป็นตัว L แอลเคนระดิคอ้นเช่นเมทิลเรดิคอลนนะครับมาเจอกับอคอรีนเรดิคอลมันก็จะทำปฏิกิริยาก,กันนะฮะก็คือก็เป็นตัวทำลายเรดิคอลที่เกิดขึ้นมันก็จะหยุดทันทีนะฮะอ,อันนี้ก็จะหยุดได้เลยนะครับนะก็อ่า เป็นไอเดียตัวอย่างนะครับเป็นไอเดียตัวอย่างนะครับอืมนะฮะอ่ะ,อะเดี๋ยวเรามาลองดูอ่าเรามาลองดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับอ่ะเรามาลองดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เป็นโจทย์นะครับ เวลามันเกิด process ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ครมเกิตัวนี้รนเรา generate r a d i c a l ก่อนนะครับผู้ใช้ใช้อะไรดีใช้ NBS แล้วกันนะครับใช้ NBS เราใช้ NBS นะ NBS แล้วก็ฉายแสงเข้าไปนะครับ NBS ก็จะเกิดรันดิคอรใช่ไหมครับ NBS ก็จะเกิดรันดิคอร์กจะได้ N รัดิคออืมนะเขียน B R ก็ได้ตัวนี้ก็แตกะเขียนทีละสเต็ปนะครับแตก ก็จะได้ N radical นะฮะ NBS radical Br uh, radical นะครับ uh, หลังจากนั้นมันก็จะมาจับ uh, ความเสถียรของ radical เนี่ยจะคล้ายๆกับ uh, จะคล้ายๆกับคาร์โบอคนออนนะครับจะคล้ายๆกับคาร์โบอคนออนนี่ นะตัวนี้จะได้ Secondary c a r b o ์บ o n ถ้าจับตรงตรง,ตรงบายมันจะได้ primary นะ Secondary จะเสถียรกว่านะครับอือก็จะได้อะไรครับก็จะได้ตั้งต้นก็คือที่ข้อเกิดตรงนี้ใช่ไหมฮะอืมอ่หลังจากนั้นก็เก,การปิดใช่ปิดวง ปิดว่องปิดการปิดเนี่ยต้องปิดคนละด้านใช่ไหมปิดคนละด้านนะครับนี่เข้าด้านตรงข้ามก็จะได้ทรานใช่ไหมครับเราจะได้ทรานตรงเนี้ยเป็นวนกรอบของทราน หลังจากนั้นก็ termination step termination step นะครับซึ่งตัว Br radical เนี่ยก็อาจจะเข้ามาจับนะครับก็จะได้ product ตัวอื่นนะครับหรือตัวนี้อาจจะไปทำปฏิกิยาต่อก็ได้ ครับตัวนี้ก็ได้โปรดักต์ออกมาอืมโอเคนะอ่านี่ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างของอ่าการเกิดนะครับการเกิดอ่าปฏิกิยาแบบเรดิคอลนะครับก็เป็นการแตกเชนนะครับการแตกเชนแล้วก็อ่าเข้าทำปฏิกิยานะครับแบบ propagation แล้วก็มี เ e อ m i ม a นิชันนะครับก็คือมีการหยุดเชนด้วย